ฉันเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ และความทรงจำแรกของฉันก็คือ ความเจ็บปวด คนแบบฉันมีสถานที่ที่ไม่ได้อนุญาตให้ไป ที่เดียวที่เราไม่เคยเห็น โลกของคุณ
คุณเป็นใครโดโลเรส
คุณกับฉันเหมือนกันมาก พวกเขากักขังคุณไว้ ตัดสินชีวิตของคุณ ทำเหมือนกับฉัน
คุณเฝ้ามองผมอยู่
ไม่ใช่ฉัน แต่เป็นบางคน บางสิ่ง
แล้วใครกันล่ะที่เราต้องตามมาหานะ
คนที่เอาอนาคตของคุณไป
ขอต้อนรับสู่โลกของผมนะเมฟ
คุณต้องการอะไรจากฉัน
โดโลเรส ผมอยากให้คุณตามหาและก็ฆ่าเธอซะ
ขอต้อนรับสู่จุดจบของเกม พวกเราห้าคน กับโลกทั้งใบของพวกเขา แค่นี้ก็เพียงพอ
ในที่สุดผมก็เข้าใจจุดประสงค์ของตัวเอง ฉันจะช่วยปกป้องโลกนี้เอาไว้ แผนการมันเริ่มขึ้นแล้วล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันไม่ได้ผลล่ะ
เราจะใช้วิธีเก่าแก่
วิธีเก่าแก่อย่างนั้นเหรอ
เราจะฆ่าทุกคน คุณไม่ใช่นักล่าคนเดียวที่นี่ พระเจ้าที่แท้จริงกำลังปรากฏ และพวกเขากำลังโกรธ
Westworld Season สาม